ลิงก์สินค้าที่ทดสอบทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ หัวชาร์จ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์ ผลิตจากประเทศจีน น้ำหนัก สี่สิบ กรัม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์ Quick Charge แกลเลียมไนไตรด์ทนความร้อนมากกว่าซิลิคอน ยู เอส Plug Quick Charge สามจุดศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์ Power Delivery สามจุดศูนย์ Power Delivery สามจุดศูนย์ ชื่อรุ่น ไฟเข้า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ไฟออก ยู เอส บี ซี ห้า โวลต์ สาม แอมป์ ห้า โวลต์ สี่จุดห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์ สองจุดสองห้า แอมป์ เก้า โวลต์ สาม แอมป์ สิบสอง โวลต์ สิบสองจุดศูนย์แปด แอมป์ รวมพอร์ต ยู เอส บี ซี และพอร์ต ยู เอส บี เอ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์สูงสุด ผ่านมาตรฐาน ชาร์จอะไรได้บ้าง ชาร์จได้สูงสุดที่ ห้า โวลต์ เท่านั้น ไม่สามารถชาร์จเร็วได้อย่างที่บอกไว้ พอร์ต ยู เอส บี ซี พอร์ตที่หนึ่ง ผ่านไปหลายนาทีแล้วก็ยังตรวจไม่พบ ลองกลับขั้วดู ก็ยังไม่พบอีก ลองพอร์ต ยู เอส บี ซี พอร์ตที่สอง ก็ยังไม่พบอีกครับ แสดงว่าไม่สามารถชาร์จเร็วแบบที่บอกไว้ได้ พอร์ต ยู เอส บี เอ ทำได้สูงสุดเท่าไหร่ สอง แอมป์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ สองจุดสอง แอมป์ shutdown ทำงานได้สูงสุดที่ ห้าจุดสาม โวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ สิบเอ็ด วัตต์ ไปพอร์ต ยู เอส บี ซี สอง แอมป์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ สองจุดสอง แอมป์ shutdown ลองพอร์ต ยู เอส บี ซี พอร์ตที่สอง สอง แอมป์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ สองจุดสอง แอมป์ shutdown จากนั้นผมจะลองสองพอร์ตพร้อมกัน เท่ากับพอร์ตละ หนึ่ง แอมป์ ก็รวมกันเป็น สอง แอมป์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ shutdown สอง แอมป์ ทำงานได้ แสดงว่าหัวชาร์จนี้ทำงานได้สูงสุดที่ประมาณ สิบ วัตต์เท่านั้น ลองพอร์ต ยู เอส บี ซี กับพอร์ต ยู เอส บี เอ ดูบ้าง สองจุดหนึ่ง แอมป์ shutdown ทำงานได้สูงสุดที่ สอง แอมป์ หมายความว่าหัวชาร์จนี้ทำงานได้สูงสุดที่ สาม พอร์ตรวมกัน สอง แอมป์ สิบ วัตต์เท่านั้น ขณะโหลด สอง แอมป์ ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่ประมาณเกือบ สอง โวลต์ ซึ่งเป็นไฟไม่เรียบที่อันตรายมาก ซึ่งอาจจะทำให้แบตเตอรี่ที่มาชาร์จด้วยเสื่อมไวสุดๆครับ ที่ ศูนย์ มิลลิแอมป์ไฟไม่เรียบอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย มิลลิโวลต์ ซึ่งค่าไฟที่สูงมากกว่า สองร้อย มิลลิโวลต์ก็ไม่ควรนำไปใช้งาน เพราะว่าอาจจะทำให้แบตที่มาชาร์จด้วยเสื่อมไวครับ ลองชาร์จ Redmi ไนน์ ที แบต หก แอมป์ ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไฟ ห้าจุดสาม โวลต์ หนึ่งจุดแปด แอมป์ สิบจุดศูนย์ วัตต์ ผมจะทดสอบที่กระแสคงที่ สอง แอมป์ สิบจุดหก วัตต์ เป็นเวลา สาม ชั่วโมง ถ้าทนได้ก็น่าจะทนทานครับ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ผ่านไป สาม ชั่วโมง วัตต์ตกเหลือ สิบจุดห้า วัตต์ ตกลงเล็กน้อย อุณหภูมิหัวชาร์จสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า องศาเซลเซียส Switching Chip เก้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส Snubber Diode เก้าสิบสาม องศาเซลเซียส Synchronous Rectifier Chip หนึ่งร้อยเก้า องศาเซลเซียส หม้อแปลง เก้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส C กองไฟเรียบ Primary หกสิบ องศาเซลเซียส Snubber Capacitor เจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียส Secondary Smoothing Capacitor เจ็ดสิบหก องศาเซลเซียส Auxiliary Smoothing Capacitor หกสิบเก้า องศาเซลเซียส การวัดว่าไฟบ้านจะทะลุออกมายังฝั่งผู้ใช้งานหรือยัง ให้วัดเป็นไฟ ดี ซี กระแสตรงเท่านั้น ถ้าวัดได้เกิน สิบ โวลต์ก็เริ่มอันตราย แต่ถ้าวัดได้ประมาณ หนึ่งร้อย โวลต์ก็แสดงว่าไฟบ้านได้ทะลุข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งานพร้อมดูดแล้วครับ วัดไม่ขึ้น วัดไม่ขึ้น นี้ก็ยังไม่ได้ทะลุออกมาครับ ข้างในหัวชาร์จมีอะไร ข้างในมีเหล็กถ่วง เหล็กถ่วงหนัก ห้า กรัม ฝั่งนี้เป็นฝั่งไฟบ้าน หรือฝั่ง primary ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ใช้งานหรือฝั่ง secondary ไฟบ้านจะเข้ามาที่สองขั้วนี้ ผ่าน R field จำกัดกระแส bridge diode ก็จะแปลงไฟสลับให้เป็นไฟตรง มาเก็บประจุไว้ที่ C กองไฟเรียบ primary วงจร snubber ที่ทำหน้าที่ยุบไฟยอดแหลมก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัว ก็คือ หนึ่ง C สอง R สาม ไดโอด Switching Chip ทำหน้าที่ผลิตความถี่สูง R start ทำหน้าที่ป้อนไฟครั้งแรกให้ขา สาม วี ซี ซี ขด Auxiliary ก็จะสร้างความถี่ ไดโอดก็จะแปลงความถี่เป็นแรงดันไฟบวก มาเก็บประจุไว้ที่ C กรองไฟเรียบ Auxiliary จากนั้นก็จะเป็นไฟเสริมเข้ามาที่ขา สาม วี ซี ซี เพื่อทำให้ Switching ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ R Current Sensing ทำหน้าที่ shutdown เมื่อกระแสเกิน ต่ออยู่ที่ขา สี่ E และขา สอง ซี เอส R สองตัวนี้ทำหน้าที่แบ่งแรงดัน หรือตั้งไฟให้ขา หนึ่ง feedback ขา ห้า หก เป็น C ขา เจ็ด เป็น ground หม้อแปลงตัวนี้ใช้แบบไม่ปลอดภัย C ตำแหน่ง ซี วาย วัน ที่ต่อคร่อมระหว่างฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน เป็นแบบที่มีโอกาสช็อตข้ามมาสูง ใช้ C แบบไม่ปลอดภัย ไฟจะรั่วออกมาดูดคนได้ทั้งหมด สาม ทางก็คือ หนึ่ง C ตำแหน่ง ซี วาย วัน สอง หม้อแปลง สาม ช่องว่างระหว่างฝั่งไฟบ้านและฝั่งผู้ใช้งาน ต่อไปฝั่ง Secondary หรือฝั่งผู้ใช้งาน ขด Secondary ก็จะสร้างความถี่ Synchronous Rectifier Chip ก็จะแปลงความถี่เป็นแรงดัน ground มาเก็บประจุไว้ที่ C กรองไฟเรียบ Secondary โดยมี R ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น R load และ R discharge ให้กับ C กรองไฟเรียบ Secondary พอร์ต ยู เอส บี C มี สอง พอร์ต พอร์ต ยู เอส บี A มี หนึ่ง พอร์ต พอร์ต ยู เอส บี C ตัวนี้ Data ลบของพอร์ต C ผ่าน jumper สอง ตัวเข้าขา สาม Data บวก สอง ของ ยู เอส บี Charging Controller ส่วน Data บวกเข้าที่ขา สี่ Data ลบ สอง ส่วนพอร์ต ยู เอส บี C อีกพอร์ต Data ลบเข้าที่ขา หนึ่ง Data บวก หนึ่ง Data บวกผ่าน jumper เข้าที่ขา หก Data ลบ หนึ่ง สองพอร์ตนี้ก็จะมีค่าไฟเรียบที่ดีกว่า ก็น่าจะมีการปรับปรุงค่าไฟเรียบให้ดีกว่าพอร์ต ยู เอส บี A เพราะพอร์ต ยู เอส บี A ตัวนี้ไม่มี ยู เอส บี Charging Controller ที่ขา Data ลบและ Data บวก จะทำการช็อตติดกัน และจะไม่เอาเข้าในวงจร เพื่อพิสูจน์ว่า ยู เอส บี Charging Controller ปรับปรุงค่าไฟเรียบได้จริงหรือไม่ จะทดสอบดูพอร์ต ยู เอส บี A ไม่มี ยู เอส บี Charging Controller ในการควบคุม ที่โหลด สองจุดหนึ่ง แอมป์ ค่าไฟไม่เรียบสูงสุดที่ หกร้อย มิลลิโวลต์ ขณะที่เป็น ศูนย์ มิลลิแอมป์ ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่สูงสุด สี่ร้อย มิลลิโวลต์ ต่อไปพอร์ต C ที่โหลดสูงสุด สองจุดหนึ่ง แอมป์ ค่าไฟไม่เรียบสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิโวลต์ จากนั้นจะลดโหลดให้เหลือ ศูนย์ มิลลิแอมป์ ค่าไฟไม่เรียบสูงสุดประมาณ สามร้อย มิลลิโวลต์ ต่อไปพอร์ต ยู เอส บี C อีกพอร์ตที่โหลดสูงสุด สองจุดหนึ่ง แอมป์ ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิโวลต์ ที่โหลด ศูนย์ มิลลิแอมป์ ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่สูงสุด สองร้อยสิบ มิลลิโวลต์ สรุปพอร์ต ยู เอส บี A มีค่าไฟไม่เรียบสูงกว่าพอร์ต ยู เอส บี C ทั้งสองพอร์ต ตอนนี้ผมได้ถอด ยู เอส บี Charging Controller ออกมาแล้ว จะทำการทดสอบค่าไฟไม่เรียบใหม่ ว่าจะมีผลจริงหรือไม่ ที่พอร์ต ยู เอส บี A โหลด สองจุดหนึ่ง แอมป์ค่าไฟไม่เรียบอยู่ประมาณ หกร้อย มิลลิโวลต์ใกล้เคียงเดิม ที่โหลด ศูนย์ มิลลิแอมป์ค่าไฟไม่เรียบสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย มิลลิโวลต์ใกล้เคียงเดิม ที่พอร์ต C พอร์ตที่หนึ่งโหลด สองจุดหนึ่ง แอมป์ค่าไฟไม่เรียบสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิโวลต์ใกล้เคียงเดิม ที่โหลด ศูนย์ มิลลิแอมป์ค่าไฟไม่เรียบอยู่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ มิลลิโวลต์ใกล้เคียงเดิม ที่พอร์ต C พอร์ตที่สองโหลดสูงสุด สองจุดหนึ่ง แอมป์ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิโวลต์ใกล้เคียงเดิม ที่โหลด ศูนย์ มิลลิแอมป์ค่าไฟไม่เรียบอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่ามิลลิโวลต์ใกล้เคียงเดิม แบบนี้ก็ไม่น่าจะช่วยในเรื่องค่าไฟเรียบครับ แล้วใส่ไว้ทำไม เพราะมันก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องการชาร์จเร็ว ต้องหาคำตอบกันต่อไป สังเกตที่แผงพอร์ต ยู เอส บี C จะมี R ค่า สิบ เค ต่ออยู่ที่ขา V bus กับขา ซี ซี พอร์ต C อีกตัวหนึ่งก็มี อาร์ สิบ เค ต่ออยู่เหมือนกัน หรือจะเป็นสองตัวนี้ช่วยให้ค่าไฟเรียบดีขึ้น หรือเป็นเพราะสายของพอร์ต C มีการปรับปรุงค่าไฟเรียบอยู่ที่หัวทั้งสอง ด้าน แต่ตอนนี้ผมได้แกะหม้อแปลงออกไปแล้ว ดังนั้นก็เลยไม่สามารถทดสอบได้ต่อไป ไว้มีโอกาสผมก็จะหาสาเหตุในตอนต่อๆไปครับ ถอดหม้อแปลงออกมาดู ด้านใต้นี้ไม่ได้เขียนอะไร ฝั่งไฟบ้านก็จะมีอยู่สองขด ก็คือหนึ่งขด primary สองขด auxiliary ส่วนฝั่งผู้ใช้งานก็จะมีอยู่หนึ่งขด ก็คือขด secondary หม้อแปลงนี้เป็นแบบไม่ปลอดภัย หนึ่งรอบ สองรอบ สังเกตแกนกลางจะไม่มีช่องว่าง หนึ่ง สองรอบ หนึ่ง สอง สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสามรอบ ขด auxiliary สิบสามรอบ หนึ่ง สองรอบ ขดนี้เป็นขดผู้ใช้งานหรือขด secondary ถ้าขดนี้ไปแตะถูกขด ไฟบ้านสองขดนี้ ไฟบ้านก็อาจจะข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งานได้ การพันตรงจุดนี้ชิดติดบนไปหน่อย ถ้ามุดเข้าไปเจอขดไฟบ้านก็อาจรั่วข้ามมายังขดผู้ใช้งานได้ แต่ก็ยังไม่ถึงกับมุดเข้าไปเพราะผ้าเทปมันบางอยู่สำหรับตัวนี้ จะพันเป็นสองเส้นขนานกัน มันติดที่ขดลวดขานี้ด้วย ต้องตัดออกก่อน หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ ขด secondary หรือขดผู้ใช้งาน ห้ารอบ หนึ่ง สองรอบ หนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ ขด primary แปดสิบรอบ ขด primary ศูนย์จุดหนึ่งสี่ มิล ขด auxiliary ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด มิล ขด secondary หรือขดผู้ใช้งานจะมีสองเส้นต่อขนานกัน เส้นละ ศูนย์จุดสามสอง มิล
R Fill ค่า หนึ่ง โอห์ม ไดโอด Bridge Rectifier Primary Smoothing Capacitor ค่า สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัด สี่ร้อยโวลต์ ทนอุณหภูมิสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส Auxiliary Smoothing Capacitor ค่า ห้าสิบ โวลต์ Auxiliary Smoothing Capacitor ค่า สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัด ห้าสิบ โวลต์ ทนอุณหภูมิสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส Snubber Capacitor ค่า หนึ่ง นาโนฟารัด ผิดพลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ Snubber Resistor ค่า หนึ่งร้อย เค Snubber Diode เบอร์ เอฟ เจ็ด Switching Chip Startup Resistor ค่า สองจุดสอง เมกะโอห์ม Voltage Sensing Resistor จะมีอยู่ สอง ตัว ค่า ยี่สิบหนึ่งจุดห้า เค โอห์ม และ สาม เค โอห์ม Current Sensing Resistor ค่า ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง โอห์ม ซี วาย วัน ตัวนี้เป็น C แบบไม่ปลอดภัย ค่า สองจุดสอง นาโนฟารัด หนึ่ง กิโลโวลต์ Synchronous Rectifier Chip Secondary Smoothing Capacitor ค่า หกร้อยแปดสิบ ไมโครฟารัด สิบ โวลต์ ยู เอส บี Charging Controller R load และ R discharge ค่า หกร้อยแปดสิบ โอห์ม Jumper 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 พอร์ต ยู เอส บี A ขาหนึ่ง วี ดี ซี สอง Data ลบ สาม Data บวก สี่ ground ขา Data ลบกับ Data บวกจะช็อตติดกัน และไม่ได้เอาเข้าในวงจร พอร์ต ยู เอส บี C ด้านบน ground V bus ซี ซี วัน Data บวก Data ลบ Sideband U หนึ่ง V bus ground ground V bus ซี ซี ทู Data บวก Data ลบ Sideband U ทู V bus ground ที่ขา ซี ซี ทู กับ ซี ซี วัน จะไม่ช็อตติดกัน แต่ขา Data บวกกับ Data บวกจะช็อตติดกัน Data ลบกับ Data ลบก็จะช็อตติดกัน อาร์ สิบ เค ต่ออยู่ที่ขา V bus กับ ซี ซี วัน เหมือนกันทั้งสองพอร์ต บอร์ดหน้าด้านบน บอร์ดหน้าด้านล่าง บอร์ดหลังด้านบน บอร์ดหลังด้านล่าง
สรุปข้อดีของหัวชาร์จตัวนี้ก็คือ มีพอร์ตหลายพอร์ตให้ใช้งาน สอง หัวชาร์จนี้น่าจะมีความทนทานพอสมควร ข้อเสียคือ หนึ่ง ค่าไฟเรียบสูงเกินไป ไม่ควรนำไปใช้งานเพราะอาจทำให้แบตที่มาชาร์จเสื่อมไว โดยเฉพาะพอร์ต ยู เอส บี เอ จะมีค่าไฟไม่เรียบสูงกว่าพอร์ต C ทั้งสองพอร์ต อย่างมีนัยยะสำคัญ สอง หม้อแปลงใช้แบบไม่ปลอดภัย สาม C ตำแหน่ง ซี วาย วัน ใช้แบบไม่ปลอดภัย สี่ ระบุไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์ แต่ทำจริงๆได้แค่ สิบ วัตต์เท่านั้น และ สาม พอร์ตนี้ถ้าเสียบพร้อมกันก็ทำได้ สิบ วัตต์เท่านั้น ห้า มีเหล็กถ่วงเพื่อเพิ่มน้ำหนัก อาจทำให้วงจรช็อตได้เมื่อเหล็กถ่วงหลุด
คำเตือนการเล่นโทรศัพท์ขณะนอน อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นควรทำเบรกเกอร์กันดูด เมื่อเกิดไฟรั่ว เบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดไฟสองเส้น ทำให้ปลอดภัยครับ ส่วนวิธีการทำผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอครับ